คนไทยนับตั้งแต่โบราณกาลมาแล้วจะพบว่า ทุกชนชั้นนั้นให้ความสำคัญกับการเกิด ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ของไทยทุกคนนั้นปรารถนาต้องการที่จะได้ลูก ซึ่งเมื่อเกิดมาแล้วเป็นคนดีของสังคม เป็นเด็กที่มีความว่านอนสอนง่าย และที่สำคัญ เป็นคนที่มีความกตัญญูรู้คุณคำว่ากตัญญูกตเวทีหมายถึงการรู้คุณและการตอบแทนคุณผู้มีพระคุณ ดังนั้นคุณเครื่องความดีอย่างหนึ่งของคนไทย และเป็นสิ่งที่ถูกปลูกฝังไว้ใต้จิตสำนึก นั่นก็คือการตระหนักรู้ถึงความดีของผู้อื่น และแสดงออกด้วยความกตัญญูด้วยการกระทำพ่อแม่คือผู้มีพระคุณที่ให้กำเนิดและเลี้ยงดูเราจนเติบใหญ่ แผ่นดินไทยให้เรามีที่อยู่อาศัยที่ทำมาหากิน ให้เรามีความเป็นอยู่ที่สุขสบาย ก็ด้วยอาศัยผืนแผ่นดินแห่งนี้ที่เรียกว่าประเทศไทย คนไทยโบราณนั้นให้ความสำคัญกับการเกิด ด้วยการสร้างสิริมงคลให้เกิดขึ้น กับทารกที่เกิดใหม่นั้น ซึ่งเรื่องนี้ได้มีจารึกบันทึกไว้ในแผ่นกระเบื้องจาน โดยท่านพระยานจรณะทองดีเมื่อพ.ศ. 246 โดยมีเนื้อความว่าเมื่อตะวันอธิราชมหาว่ามนขอมพิษณุว่างามตัวมีลูกจะครบ4 เดือน ควรเชิญท่านผู้เป็นพระสงฆ์มาจำเริญพุทธมนต์อวยชนะชัยให้สวัสดี เนื้อความในท่อนแรกนี้จะเห็นว่าท่านพระยานจรณะ กล่าวถึงท่านมณขอมพิษณุ ท่านเป็นผู้ที่แนะนำให้พระเจ้าตะวันอธิราชว่าให้มีการนิมนต์พระสงฆ์มาจำเริญพุทธมนต์ให้กับพระราชโอรสเดือนเด่นฟ้า หลังจากที่พระองค์ประสูติมาได้3 เดือนกว่าแล้ว อรหันต์โสนะให้เอาปาฐนมการสรณคมปาฐะ ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรทชัคคสูตรกรณียเมตสูตร รัตนสูตร มังคลสูตร อาตานาติยสูตร สุนัขขัตตะ สุปุพพันหนสูตร ลงจบด้วยพุทธพรคาถา ภิกขุ100 องค์สวดขึ้น15 ค่ำเดือน 6 ปีพุทธกาลล่วงแล้ว 246 เหตุการณ์ในครั้งนี้ถือว่าเป็นปฐมบทที่ถูกบันทึกและจารึกไว้ลงในแผ่นกระเบื้องจาน เป็นการนิมนต์พระสงฆ์มาจำเริญพระพุทธมนต์เป็นครั้งแรก ให้กับทารกที่เพิ่งเกิดใหม่ ถือได้ว่าเป็นการวางระบบแบบแผนของความเป็นไทยให้เป็นที่นิยมในเวลาต่อมา ซึ่งท่านผู้ชมต้องทำความเข้าใจว่าคนไทยในเวลานั้นเมื่อปีพ.ศ. 246 คนไทยนั้นยังสวดมนต์ไม่เป็น เพราะในช่วงเวลาดังกล่าวถือเป็นช่วงเริ่มต้นที่คณะของท่านพระโสณเถระได้นำเอาพระพุทธศาสนากลับมาประดิษฐานยังกรุงสุวรรณภูมิอีกครั้งงานของท่านในการวางระบบแบบแผนพระภิกษุสงฆ์นั้นก็หนักมากพออยู่แล้วส่วนการที่คนไทยรู้จักวิธีการสวดมนต์ได้ก็เนื่องมาจากความอนุเคราะห์ของท่านผู้นี้ บัณฑิตทองสึกแล้วโสณมหาถอทัพว่าเจ้าอยู่เป็นคนบ้านในถิ่นสุวรรณภูมิไม่มีวิธีสวดวัดของอุบาสกอุบาสิกาเอาคำนโมตัสสะ พุทธสรณคมณปาฐะ อนุสรณปาฐะอริยอุโบสถปาฐะ บัณฑิตทองเอาหมอเสมอพ่อขุนอินน้องผิวทองนายยอดคงแม่ละอองขุนขนองขุนพญาแมนขุนแสนไพรงามตัวหัวหญิงมนาขอมพิษณุหัดสวดปี 246 พระเถระโสณะว่าสังโยคสวดมนต์ หลายๆท่านที่มาเกิดในช่วงนั้นต่างมีหน้าที่แตกต่างกัน บัณฑิตทองเองก็เช่นเดียวกัน ท่านสึกจากความเป็นพระเป็นคนแรกตามคำที่ท่านพระอรหันต์ที่เมืองมคธทำนายไว้ท่านไม่ได้สึกจากความเป็นพระเพราะความมัวหมองแต่สึกเพราะว่ามีหน้าที่ที่ต้องเชื่อมต่อเป็นตัวกลางประสานระหว่างวัดกับชาวบ้านชาวเมือง ท่านถือว่าเป็นผู้ที่มีปัญญามีความรู้มากและพระเจ้าตะวันอธิราชได้ทรงแต่งตั้งท่านขึ้นเป็นคนแรก โดยเรียกผู้ที่สึกจากความเป็นพระว่าบัณฑิตซึ่งต่อมาได้เพี้ยนเป็นคำว่าทิด บัณฑิตทองว่าและแปลคำมคธให้คนเข้าใจความดีได้จำแล้วสอนท่องจำให้พร้อมแล้วให้สวดช้าๆพร้อมกันชื่อสังโยค ทองบัณฑิตสอนคำมคธตามพระเถระโสณะสอนภิกขุสามเณรชื่อพุทธมนต์เป็นสระเสียงคณะสัจชายะเริ่ม1 เดือนแคล่วคล่องดีท่านพระเถระโสณะว่าหัดสวดใช้ได้ ท่านบัณฑิตทองผู้นี้เองเป็นผู้ที่แปลคำมคธ ให้คนไทยในสมัยนั้นได้เข้าใจความหมาย พร้อมทั้งสอนวิธีการสวดมนต์ที่ถูกต้องเรียกได้ว่าท่านทำงานคู่ขนานกับท่านพระโสณเถระ เพราะคณะของท่านพระโสณะสอนพระสอนเณรส่วนท่านบัณฑิตทองสอนชาวบ้านทั้งหมดแม้แต่พระราชินีและเหล่าบรรดาขุนเมืองทั้งหลาย หลังจากที่บัณฑิตทองสอนคนในกรุงสุวรรณภูมิ ให้รู้จักวิธีสวดมนต์และความหมายของคำคตได้เป็นจำนวนมากแล้วท่านก็เริ่มออกไปให้ความรู้ยังเมืองต่างๆทองบัณฑิตเรียนเสียงเมื่อเป็นภิกขุหัดผู้คนเรียนมีมากแล้วส่งไปให้ผู้ยังไม่เคยเรียนถอธรรมราชเถือมทองนองทองอู่ทองขุนเมืองไพลทองเมืองพุทองพุนพินพันยองอ่างทองมิงละโวดงทองกอกทองเขื่อนทอง หลวงปู่ได้อธิบายความว่าเมืองนองทองได้ ตั้งกาญจนบุรี
How much for this beautiful pot?
ทับลงไป
It's a fair price and a good pot for your home.
นองทองก็หาย ไป และเมือง ไพรทอง
I will take it.
ก็คือจังหวัดนครสวรรค์ในปัจจุบันนี้โดยหลวงปู่ได้รูปขุนสวงนางสางที่ถ้ำฤาษีหลังค่ายจิรประวัตินครสวรรค์มีจารึกว่าขุนไพรทองขุนหญิงพุ่มทองทำและตั้งเมืองไพรทองปี 768 จึงรู้ว่านครสวรรค์เดิมชื่อไพรทอง เราจะเห็นได้ว่ากระเบื้องจานนั้นได้เฉลยรายละเอียดเล็กๆน้อยๆซึ่งคนไทยในยุคปัจจุบันไม่เคยรู้เลยว่านครสวรรค์นั้นมีมาอยู่ก่อนแล้วตั้งแต่สมัยพุทธกาล เราจะเห็นได้ว่าคนไทยที่มีความชาญฉลาดตั้งแต่สมัยโบราณกาลมารู้จักการเตรียมตัวการวางแผนสร้างคุณความดีและความเป็นสิริมงคล ให้กับทารกนับตั้งแต่เกิดใหม่เพื่อป้องกันความชั่วร้ายและสิ่งอัปมงคลรวมทั้งสร้างชัยมงคลให้เกิดขึ้นแก่เด็กทารกแรกเกิดไม่ว่าจะเป็นการนิมนต์พระสงฆ์มาจำเริญพระพุทธมนต์ซึ่งพระเจ้าตะวันอธิราชได้เป็นต้นแบบทำไว้ให้ดูเป็นตัวอย่าง และผลลัพธ์ที่ได้คือพระราชโอรสของพระองค์เป็นมหาราชที่ยิ่งใหญ่ที่สุดพระองค์หนึ่งพระเจ้าเดือนเด่นฟ้าอธิราชเจ้าทรงเป็นขุนเมืองที่ยิ่งใหญ่ ทรงปกครองบ้านเมืองด้วยพระเมตตาธรรมและทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาได้อย่างยิ่งใหญ่ สร้างวัดวาอารามเป็นจำนวนมากแม้แต่องค์พระปฐมเจดีย์ที่เราได้เห็นกันอยู่ทุกวันนี้ พระเจ้าเดือนเด่นฟ้าพระองค์นี้ก็เป็นผู้ที่สร้างขึ้นมา คนไทยนั้นเป็นชนชาติเดียวที่มีความฉลาด รู้ถึงวิธีการสร้างความเป็นสิริมงคลให้เกิดขึ้น นับตั้งแต่ยังเป็นทารกแรกเกิด แต่โดยความเป็นจริงแล้วเรื่องราวเหล่านี้สามารถเตรียมการได้ก่อนหน้านั้นอีก นั่นก็คือถ้าหากผู้เป็นคู่สามีภรรยาเป็นผู้ที่ตั้งอยู่ในศีลในธรรมรู้จักวิธีการสวดมนต์โดยเฉพาะคำคตที่เราสวดมนต์นี้มาจากคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และบทสวดมนต์นี้ก็เป็นของสาธารณะไม่ได้มีข้อจำกัดหรือข้อห้ามแต่อย่างใดและบทสวดมนต์นี้ก็เป็นของชั้นเลิศสำหรับเทวดาทั้งหลาย แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นฝันร้ายสำหรับพวกที่อยู่ในภพภูมิทุกขติสำหรับลูกหลานคนไทยแล้ว เมื่อญาติผู้ใหญ่อยู่ในภาวะวิกฤต มักจะนิยมนิมนต์พระมาสวด หรือในยุคปัจจุบันนี้ก็นิยมเปิดเสียงสวดมนต์จากโทรศัพท์ โดยมีความเชื่อว่าเสียงสวดมนต์จะช่วยทำให้ ญาติผู้ใหญ่นั้นจากไปอย่างสงบและได้ขึ้นไปสู่สวรรค์ แต่ในความเป็นจริงแล้วเรื่องราวดังกล่าวไม่ได้เป็นเช่นนั้นเสมอไป เพราะถ้าหากญาติผู้ใหญ่นั้นตลอดชีวิตของท่าน จิตไม่ได้มีความยินดีกับการสวดมนต์เลย พอลูกหลานนำเสียงพระสวดมนต์ มาเปิดให้ฟังในตอนที่ใกล้จะขาดใจ จิตที่ไม่เคยมีความยินดีในเสียงสวดมนต์มาตลอดชีวิต เมื่อได้ยินเสียงสวดมนต์จะมีสภาพทุรนทุราย และจากไปสู่ทุคติภูมิ ดังที่พระพุทธองค์ตรัสสอนไว้ว่า จิตเตสังกิลิเถทุคติปาติกังขา จิตที่เศร้าหมองเมื่อตายไปจะสู่ทุคติภูมิ เรื่องนี้จะเป็นการยืนยันว่าบ้านไหนที่นิยมการสวดมนต์ รักษาศีลเจริญจิตภาวนา บ้านนั้นจะเต็มไปด้วยเทวดาแวะเวียนเข้ามาโมทนาบุญ ซึ่งถ้าหากคนในบ้านนั้นจะมีลูก ก็มักจะได้ลูกที่มาจากภพภูมิของเทวดา และในทางตรงกันข้าม บ้านใดที่ไม่มีศีลไม่มีธรรม ผู้คนที่อาศัยอยู่ในบ้านจะมีแต่ความเล่าร้อน ซึ่งสถานที่เหล่านี้บรรดาเทวดาทั้งหลายไม่ชอบ เมื่อท่านไม่ชอบท่านก็ไม่อยู่ด้วย และสถานที่ใดที่ไม่มีเทวดาคอยอารักษ์ สถานที่แห่งนั้นบรรดาสิ่งชั่วร้ายทั้งหลาย ก็จะเข้ามาเกาะและแฝงตัวอยู่แทน และเมื่อถึงเวลาที่คนภายในบ้านนี้จะมีลูก ก็จะได้จากจิตวิญญาณหรือสิ่งชั่วร้ายที่เข้ามาแฝงอยู่นั่นเอง ดังนั้นพ่อแม่หลายคนจึงเกิดความทุกข์ใจ เพราะได้ลูกที่เกิดมาแล้วอกตัญญูบ้าง ประพฤติตัวเนรคุณบ้าง ล้างผลาญทรัพย์สินภายในครอบครัวให้วอดวายไปบ้าง ลูกหลายๆ คนลงมือประทุษร้ายทำร้ายพ่อแม่บ้าง หรือลงมือประหัตประหารพ่อแม่ของตนให้สิ้นไปบ้าง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่มาจากสิ่งที่เป็นอัปมงคล ที่ได้เข้ามาแฝงตัวเกาะกินอยู่ในบ้าน ในช่วงเวลานี้การศึกสงครามระหว่างทหารไทยกับกัมพูชา ได้ยุติลงชั่วคราว ซึ่งเราได้ทราบข่าวคราวจากสื่อโซเชียลหลายๆสำนัก ว่าทหารเขมรนั้นสูญเสียไปเป็นจำนวนมาก บรรยากาศในยามค่ำคืนในบริเวณพื้นที่ตะเข็บแนวชายแดน ในยามค่ำคืนนั้นเต็มไปด้วยความวังเวง เสียงสุนัขที่หอนอย่างโหยหวนในยามค่ำคืน สร้างความหลอนให้กับชาวบ้านจนไม่อาจข่มตาหลับได้ เป็นบรรยากาศที่น่ากลัวกว่าหนังสยองขวัญเรื่องใดๆ บรรดาทหารเขมรทั้งหลายที่เสียชีวิตเหล่านี้ ล้วนแต่เกิดจากอุปฆาตกรรม กรรมที่ตัดรอนชีวิตทั้งที่ยังไม่หมดสิ้นอายุไข จึงมีสภาพเป็นสัมภเวสีเร่ร่อนไปเรื่อย บ้างก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองนั้นเสียชีวิตแล้ว ดวงวิญญาณเหล่านี้เต็มไปด้วยความเครียดแค้นและชิงชัง รวมถึงความรู้สึกที่หวาดวิตก บางคนนั้นมีอาการหลอน รู้สึกหวาดกลัวทันทีเมื่อได้ยินเสียงเครื่องบิน วิญญาณสัมภเวสีนั้นไม่มีเส้นแบ่งเขตแดน พวกเขาสามารถไปได้ทุกที่ที่อยากไป ซึ่งเราจะพบได้ว่าปรากฏการณ์หมาหอนนั้นไม่ได้เกิดขึ้นแต่เฉพาะในฝั่งของประเทศเขมร ในฝั่งของเขตแดนประเทศไทยก็เกิดเช่นเดียวกัน ความน่ากลัวอย่างหนึ่งของสัมภเวสีเหล่านี้ นั่นก็คือความสามารถในการเกิดใหม่ เป็นการเกิดแบบภพต่อภพ เมื่อสบโอกาสที่บ้านใดมีหญิงท้องหรือตั้งครรภ์และบ้านนั้นไม่มีเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยอารักขา ดวงวิญญาณสัมภเวสีเหล่านี้ก็จะสอดแทรกเข้าไปเกิดทันที โดยผลที่เกิดขึ้นตามมา เมื่อเกิดแบบภพต่อภพ จิตวิญญาณก็จะจดจำเรื่องราวต่างๆในอดีตได้ รวมถึงความเกลียดแค้นความชิงชังต่างๆ สิ่งเหล่านี้จะสะท้อนออกมาในความก้าวร้าวและความรุนแรง หรือบางคนที่มีอาการหลอนด้วยความหวาดกลัว อาจจะเกิดอาการทางประสาทเมื่อได้ยินเสียงเครื่องบิน รวมถึงหลายๆคนอาจจะมีอาการเกลียดชังดินแดนประเทศไทยนี้ โดยอาจจะเรียกได้ว่าตัวเป็นคนไทยแต่หัวใจเป็นคนเขมร เห็นเขมรดีกว่าคนไทย และพร้อมที่จะทำลายชาติเมื่อมีโอกาส บรรดาคุณแม่ทั้งหลายที่ตั้งท้องในยามนี้ พึงยึดถือเอาพระรัตนตรัยเป็นที่ตั้ง สวดมนต์เจริญจิตให้จิตใจมีความผ่องใสอยู่เสมอ เด็กที่จะมาเกิดกับท่านจะเป็นอภิชาตบุตร มีความกตัญญูต่อบิดามารดา และเป็นคนที่รู้จักบุญคุณคน ไม่ใช่พวกเนรคุณที่ไม่รู้จักบุญคุณ ทั้งข้าวปลาอาหารยารักษาโรคที่คนไทยมีให้ ท่านผู้ชมสามารถมีส่วนร่วมในการผลิตคลิปวิดีโอเหล่านี้ได้ด้วยการกดปุ่มขอบคุณสำหรับมอบ Super Thanks หรือจะให้การสนับสนุนหลักด้วยการสมัครเป็นสมาชิกของทางช่อง ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านเป็นอย่างสูง ขอบคุณสำหรับ Super Thanks ที่มอบให้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่กดไลค์และกดแชร์แบ่งปันเป็นธรรมทาน ขอบคุณที่กดติดตามและกดกระดิ่ง ขอให้มีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ